ดูได้แล้วนะคะ กุ้ง นี่
แม่ รูขาด
รูขาด
นี่มุมนี่
ได้พอก้อยแล้วจ้ะ
ดักเป็น 10 กว่ากิโลหายหมด
ดักใหม่แล้วเครื่องมือก็มีแล้ว
เดี๋ยวไปดูใหม่
โอ้ เราคิดว่า 10 กิโลขึ้นแน่ๆ นอนยิ้มหวานอยู่
เยอะมากเลยอ่ะ ทีละครึ่ง
เฮ็ดทำง่ายๆ เขาสั่งบ้านสองห้องจะได้ไปขายบอก
นอนยิ้ม
ไหนกุ้ง
มาเลย ใครก็มาเลย โอ้ เลี้ยงไว้ตั้งเดือนกว่า หายหมด
อุ้ย อุ้ย เยอะแยะเลยยายกรเอ้ย เยอะแยะเลย นี่ แดดส่องมองเห็นบ่พี่น้อง เฮ็ดจะได้ล่ะ
มาใส่ตัว
ยายกร เอามาเก็บ มาเก็บ มาเก็บ มาเก็บเร็วดิ กุ้งเยอะแยะเลย
เออ มาก่อน เร็วเร็วเร็ว
ยายกรเราจะ มันเลือกง่ายนะนี่ ได้หลายตังค์อยู่ ยี่ <laughs> คนกรุงเทพฯ หยิบกุ้งเนาะ เอา ช็อตนี้ให้ลูกชายคนเดียว มายายกร
ไปก่อนช่วยเดียว
ดู ดูทำ
ค้างไว้งี้เดี๋ยวผมเย็บ เดี๋ยวผมจะดักใส่ใหม่
ดักเอา บ่ ดักเอาน้ำหนีบ่
กุ้งเต้นออกหมดแล้ว
สีแดงแรงฤทธิ์มาแล้วพี่น้อง
ขี้เหงือมันหลาย
ขี้เหงือมันหลาย แต่กุ้งหลายอยู่ เหลือเอาแต่เป็นโตเป็นโตมัน
เบิดเลย
กุ้งมันอยู่นั่นนะอ้าย กุ้งสิตาย
ลุยลุยลุย
ปลาอยู่นั่นก็พอปลายังมาลู
เขย่า โอ้ เขย่าออกแน่ อย่ากันมันออกไปนำ
เก็บขี้เหงือออก เขาก็ทิกๆ มันไปอ้าย เฮ้ย ร้านกุ้งเผา เฮ้ย อ้าย กุ้งยังไงคือ ร้านกุ้งได้คือขี้เหงือ
เช้าเลยใส่โหลดไปเลือกเอา กูงามจนมา คือบ่ปล่อยเขาย่างออกไปเอา
เออ เขาย่าง
ปล่อยกุ้งเขาย่างออกไปทั้งฝุ่นอ่ะ
เออ โอ้ย ตักกุ้ง
โอ้ย มื้อใดสิแล้ว หยิบเทื่อละโตคุณยาย เสื้อก็แดง กระติกก็แดง
ตัวละ 3 บาทใช่ไหม
ก็มีไข่ตัว 3 บาท
เนี่ย 3 บาท
มันเด้มันกระโดดออกไปมีแต่กุ้งเลยอ้าย ยายกรเศร้าเลย
ก็สิเศร้านั่นแหละ แต่ว่าให้อ้ายอะไรมาอยู่แจ้ๆ ก็สิเศร้า เศร้าเอาเลย จะว่าจะให้เก็บขี้เหงือใส่ ต้องหันก่อย พ่อใหญ่ก่อย เห็นมันสะอาดเลยนะ ให้มา ให้มันไหลมา
หลายเติบเลยตัวนั้น ทิกๆ แล่นออกไปตัวนั้น
ทีนี้เราก็ จับเนี่ยจัดช่วงนี้เลยเป็นลม <laughs> เป็นลมแล้วเลย
เออก็ทิก
ไม่ไหวแล้ว
ก็เล่นมา
ที่มันออกมาคือป้ายเข่าทำไม
ทางแม่
เดี๋ยวไป เอาแม่นี่
น้ำเขียว ฮะ เออมันงาม
ไปล้างก่อนเนาะ
จ้า
เนี่ย
เอาไปล้างก่อนเท่าไร
ตักปล่อยที่ละ
เมื่อยแล้วปะติ <laughs> เมื่อยล่ะขับรถหลายเมื่อยบ่
หิวเบียร์แล้ว
อยู่เบีย <laughs> โอ้
แก้วอยู่ไหนอะ ไม่ได้แก้วไม่ได้กึดสักกึบอยู่ดิ
นี่พี่น้อง
ไอ้ลายละพี่น้อง
จะได้เอาไปขายให้มันอยู่ดอกนี่ กุ้งมันตัวใหญ่เนาะ ตัวใหญ่ด้วยไม่ใช่กุ้งฝอยนะคะ ป้าดิ เอาออกบ่
ป้าก็โยนลงสาได้เนี่ย
ตัวนี้เพิ่นกระย่างไว้นี่นี่ นี่ตัวใหญ่
เรากระชังอันใหม่ลงอยู่นะ
ๆสวยมากเลยเนาะ
ก่อน
เออ
งาม
มาเพ่งเย็บกระชังมันไหม
โว้ยไปยังเกษตรบ่เป็น
นี่ไปแต่เพลงเพิ่นบ่อยู่
ฝากไปเย็บหน่อยได้อันใหม่เลยเนี่ยแบบเนี้ย
โอ้เอาไปยิบจักกระไดตัว
ฝากไปม้วนหนึ่งให้นะเพ่งเย็บไหมน่ะ
นี่ก็มีแต่ยายก้อนล่ะคือ
มีเวลา
ก่อน
ไปจ้างจักเขาหยิบให้ติ
จ้างเขายิบให้
หยิบไปก้มๆบ่สี่เหลี่ยม นี่เวลานี่เขาเอายังไปดักมันก็เข้าไปบ่พื้นบ่
ครับอยู่ในสระนี่แหละ
มีแต่ตัวใหญ่ๆขาวๆใสๆตัว
กลุ่มนี้สาแต่ว่าแต่เอามาเลี้ยง
บ่ได้ซื้อบ่ได้หยังดอกดักมาใส่กระชังซื่อๆนี่นะ
บ่
อยู่ในสระเต็มเลยตามขอบสระเนี่ย
อ๋อ
ก็ดีตัว
เขาเอาสวิงมาเขาเอิ่นมาจนเนาะ
โอ้นี่โอ้นี่
ไปล้าง
<laughs>
โอ้ยมันยากกับไอ้พวกนี้เอง
เด็กน้อยกินข้าวยังเนาะ
กินแล้วแต่มันกินเข่าวมันน้ำรดอ่ะ
งามคักงามคัก
เปิดแก๊สไปแก๊สหมดอีกเด็ก จะเอาไอ้ทานไอ้ ย่างปลาดุกบ้านนะแม่ตรงนั้นอ่ะ
ตรงไหน
นู่นไป
บ่
เก็บตรงนั้นมาได้นี่ดิ
โอ้มันบืนขืนน้ำมันแห้ง
นี่ไงนี่
น้ำมันแห้งบ่
น้ำแห้งหนึ่ง
โอ้
เฮ้ยขี้เตียก
โอ้ยบืนแต่ของกิน
โอ้ขี้เตียก
เนาะ
เอียวเอียวเหยียบบ่
<laughs> เอียวเหยียบกุ้งแล้วเอียว
เมื่อวานได้ปลาโขใหญ่
มันใจร้อนเอียวเห็ดหยังก็เห็ดเร็ว
หอยขั้นบ่นี่หอยยังนี่
หอยจูบ อู้ตาอันนี้เต็มหน่วยก้อนแนมนี่ หอยจูบนี่เอาไปเลี้ยงที่เราใส่กระติกนี่ใส่กระติก
นี่แม่
ฮะ
เลี้ยงเต็มเลย
หอยจูบบ่
ใส่ลงไปประมาณโอ้เยอะ
โอ้
หลายสอบอยู่
ผมดักกุ้งได้แต่หอย
บ่
ไอ้อ้วงมันเทลงตอนไหนไม่รู้
ไปซื้อไอ้หอย โข่ง
หอยโคงอย่าเอาเด้อหอยอันนั้นหอยเชอรี่อ่ะ
นี่อย่าว่าตัวละ3 บาท มีไข่
หอยโข่งมันขึ้นมา
อืม
ออกไข่ออกหยัง